สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล AFF Suzuki ครับ 2020 รอบรองชนะเลิศคู่ที่ 2 นัดที่ 2 ประจำวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคมกันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็ปรากฏว่าทีมชาติไทยเสมอกับเวียดนามไป 0-0 ครับ โดยที่ผลรวมสกอร์ 2 นัดเนี่ยไทยชนะ 2-0 ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับอินโดนีเซียนะฮะ โดยที่เกมนี้ต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเวียดนามอาจจะบุกเยอะฮะ แต่ว่าไทยก็ยังต้านได้อยู่ แต่ว่าพอมาครึ่งหลังเนี่ยบอกเลยว่าไทยครองเกมได้ครับ เวียดนามก็แผ่วไปเองครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีของทีมชาติไทยครับ แม้ว่าจะเสมอกันไป 0-0 นั่นเองนะฮะ ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นซาฟาวีลาซิสธีรศิลป์แดงดาแล้วก็เบเนเวโดที่ยิงไปคนละ 4 ประตู เดี๋ยวปิดท้ายกันที่โปรแกรมในนัดชิงชนะเลิศครับยังคงเตะเป็น 2 เลกด้วยกันนะฮะเวลาทุ่มครึ่งเหมือนกันทั้ง 2 วัน ก็เลกแรกครับเตะวันพุธที่ 29 ธันวาคมนี้นะฮะอินโดเจอไทยแล้วก็เกมที่ 2 ครับวันเสาร์ที่ 1 มกราคมปีใหม่ครับก็จะเป็นไทยเจอกับอินโดนีเซียนั่นเอง